การวิ่งมันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ความรู้สึกด้านแบ่งปันความรู้สึกให้กับคนอื่นนะครับ แล้วก็รูปร่าง สุขภาพนี้แน่นอนมีแน่นอนนะครับ เราเปลี่ยนตั้งแต่ระบบการตื่นตื่นนอน เมื่อก่อนเรา ตื่น สิบโมง เดี๋ยวนี้เราตื่นตีสี่ตีห้านอนไม่เกินสี่ทุ่ม เพื่อที่จะตื่นมาวิ่งในวันรุ่งขึ้นแบบสดชื่นแจ่มใส นะครับ แล้วก็รู้จักที่จะแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่น คนรอบข้าง ให้เขาได้รู้ว่าวิ่งมันดียังไง แฟนผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย แม้แต่นิดเดียวไม่เคยเลย แล้วก็ตื่นสายมาก สายกว่าผมอีก ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยไปบังคับ ผมจะใช้การวิธีการซึมซับ โดยการผมออกมาวิ่งแต่ละครั้งเนี่ย ผมเจออะไรที่ดีๆ ผมก็จะกลับไปเล่าให้เขาฟังทุกครั้ง ทุกครั้ง โดยเป้าหมายที่ผมไม่เคยบอกเขาว่า ผมต้องการให้เขาออกมาวิ่ง แต่วันหนึ่งเขาพูดว่าอยากออกมาวิ่ง วันนั้นน่ะ เป็นวันที่ผมแบบน้ำตาจะไหล ผมรู้สึกภูมิใจมากแล้วผมก็จับมือกันวิ่ง เราประคองเขาวิ่ง เรารู้สึกมีความสุขมาก เพราะว่าเรารู้ว่าวิ่งอ่ะมันดี มันดีตรงไหน มันดียังไง แล้วพอคนที่เรารักมาสัมผัสกับมันอ่ะ มัน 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 มันสุขใจมาก วิ่งสู่ชีวิตใหม่ บางคนคิดว่า เอ้ย มันจะเปลี่ยนได้ยังไง มันไม่ได้เปลี่ยนจากคำว่าวิ่งมาหาเรานะครับ แต่เราอ่ะเปลี่ยนตัวเองเพื่อไปวิ่ง นั่นแหละครับ คือชีวิตใหม่
ในครั้งนี้เนี่ยกราฟของให้คนตื่นตัวเรื่องสุขภาพ ซึ่งก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสซึ่งซึ่งสสเองกับสมาพันธ์วิ่งก็ทำโครงการชื่อวิ่งสู่ชีวิตใหม่ แล้วก็รณรงค์อย่างจริงจังกว้างขวาง ก็เป็นผลทำให้ กลุ่มคนวิ่งก็เปลี่ยนไป จากเดิมเป็นคนวัย สี่สิบ กลายเป็นคนหนุ่มสาววัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า อันวันนี้ถ้าเราไปเห็นในสนามวิ่งเนี่ยจะเต็มไปด้วยคนหนุ่มสาว ตื่นตัวมาออกกำลังกายกันมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดี ครับ งานวิ่งสู่ชีวิตใหม่หรือ Thai Health Day เท็น เค Run ในปีนี้ก็จัดขึ้นที่ลานพระบรมรูปทรงม้าในวันที่ แปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ โดยคอนเซปต์ของงานในปีนี้ก็ใช้คำว่า Change Your Life การวิ่งจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ครับก็เรามีระยะ สามกิโล ห้ากิโล และ สิบ กิโลเมตร คอนเซปต์ของเราก็คือเป็นการวิ่งสู่ชีวิตใหม่เป็นการกระตุ้นให้คนที่คิดจะเริ่มต้นด้วยการวิ่งเนี่ยมาเริ่มต้นที่งานของเรา ดังนั้นก็ ตอนนี้เราก็มี การสื่อสารผ่านสื่อต่างๆเพื่อให้คำแนะนำเรื่องการเตรียมตัวโดยเน้นคอนเซปต์เรื่องวิ่งเป็น วิ่งถูกวิธีและวิ่งอย่างมีความสุข อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามาร่วมโดยเฉพาะงานที่ สมาพันธ์และสสสจัดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายนไทย Health Day เท็น เค Run เนี่ยเป็นงานที่ต้องถือว่าค่าสมัครก็ถูกมากนะครับคือแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นมีทั้งเสื้อมีทั้งเหรียญ มีถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและโดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยเราเก็บค่าสมัครเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นได้เสื้อได้เหรียญเหมือนกับผู้ใหญ่
ผมวิ่งสู่ชีวิตใหม่ปีแรกเนี่ยปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ แล้วปีนี้ก็ปี สองพันสิบห้า ผมก็วิ่ง ผมจะวิ่งอย่างเงี้ย จนผมอายุ แปดสิบ ถ้าผมยังอยู่ ผมก็จะวิ่ง เพราะมันคือชีวิตใหม่เรื่อยๆในทุกๆปี ผมเคยดูถูกตัวเองว่าทำไม่ได้ แล้ววันหนึ่งผมทำได้ คุณทุกคนก็ทำได้ เรามาวิ่งสู่ชีวิตใหม่กันนะครับ สองพันสิบห้า